ขอบคุณนะคะที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ จากขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ ปะนะว่าซั่น อิหยังเกาะ ขอโทษเด้อ แม่จำเนียนขึ้นไปแล้ว อ่านบ่ทัน คุณยายขาวก็พอเนาะ หาความสุข ประเทศไทยก็ยังเที่ยวบ่ทันได้เบิดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ลำดวนก็คือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้ไปไสเนาะค่ะเนาะ ค่อยได้ไปไหนเหมือนกัน ทักทายค่ะ คุณขาว จำปาโท สุขภาพแข็งแรงเด้อ สวยทุกคนทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะ มีหนุ่มหล่ออยู่เมื่อกี้นี่ พ่อสุริยันเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วบ่เนาะ คุณพ่อสุริยันเนาะค่ะเนาะ คนเก่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณลำพองค่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไล่ละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาทักทาย แม่ลำดวนก็ มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าหาเพื่อนๆ เด้อเนาะค่ะเนาะ บางมื้อไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะคะ แม่ลำดวนหาบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ ว่าเอฟเฟกต์อยู่ทางใด <laughs> หาก็บ่เห็น เพื่อนใหม่เด้อค่ะ คุณพรพันธ์เนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่เพิ่นมาจากขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ มาจากไสก็ไปไสคือกัน แม่ลำพองเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่แม่ก้อนว่าอิหยังเกาะ ผู้บ่าวข้อยเป็นหยังเกาะแม่ก้อน ข้อยยังหัวกับล็อกกี้ วันก็บางทีก็ยากจักหน่อย ไปบ่ทันได้ฮอดบ้านเพื่อนๆ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดีค่ะ คุณแม่เตรียมจิต คนสวยค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เตรียมจิตกะน่ารักน่ารัก ทานให้อร่อยนะจ๊ะ คุณคำปุนว่าซั่น สวัสดีค่ะ คุณแม่เตรียมจิต ไปทุกท่านทุกคน แวะมาให้กำลังใจกัน ส่งพลังบวกและส่งกำลังใจให้ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เสียงน้องซูโม่ เสียงน้องซูโม่ โดนๆ ก็ได้เย็บก็เลยอยากให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่เตียงก็สวัสดีค่ะ แม่ลำพองคนงามเนาะค่ะเนาะ ข้อยมาข่อยแม่ลำดวนบ่ให้ใส่แนบบ่ แนบอิหยังเกาะน้องๆ เนาะค่ะเนาะ ขอโทษหลายๆ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสุริยัน สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ส่งกำลังใจให้กัน ส่งมาให้เติมกำลังใจและพลังบวก สวัสดีค่ะ สวัสดีมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมากับเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาเพิ่นเห็นเปิดบ้านเพิ่นก็แวะมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้า AI บ่ว่าสิอยู่ไสจังหวัดใดอำเภอใดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เป็นเพื่อนกันได้อันเด้อ เพิ่นใส่แฮชแท็กด้วยเนาะค่ะเนาะ กดหัวใจให้ดวงที่ 5 ขอบคุณค่ะแม่จำเนียนรักๆกอดๆจ้า เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะเนาะค่ะเนาะ ฝากมาให้ใช้ด้วยว่าซั่นแม่ก้อนว่า จ้าจ้า โอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอก ข้าแต่หลาน แม่นอยู่แม่ก้อน เป็นกำลังต้องเด้อ เพิ่นไปเฝ้าเตาถ่าน เพิ่นก็เต้นไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ ไปเฝ้าเตาถ่าน เพิ่นก็เต้นไปพร้อม ทักทายกันได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลองบ่ใส่แว่นสิเห็นหุงบ่ บ่เห็นหุงเลยค่ะเพื่อนๆ ไล่ของปองปายเนาะค่ะเนาะ ยังกินไข่ต้มอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังกินไข่ต้มอยู่ เพราะว่าก็บ่ค่อยมีคลิปอิหยัง เฮงปังๆ เช่นกันเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ 46 นาทีแล้วนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ กินข้าวแลงแล้วบ่ ได้หยังกิน คิดถึงน้องซูโม่ ว่าซั่นน้องนกว่า คิดถึงน้องด่วนก็มื้อนี้ก็ทำงานเบิดมื้อเนาะค่ะเนาะ ทำงานทั้งวันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ได้เย็บผ้าเย็บแพรเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ก้อนนะคะ ทักทายยามเย็นเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เตรียมจิตประสิทธิภาพ เสียงชัดภาพชัดอบอุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยาย คุณยายเตรียมจิต แล้วก็ขอบคุณเย็นกินข้าวแลงกันหรือยังคะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อ นั่งบ่เที่ยง นั่งใหม่ก่อนเด้อค่ะ เพื่อนๆจ้า ของปองปายเนาะค่ะเนาะ ยังกินไข่ต้มอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังกินไข่ต้มอยู่ เพราะว่าก็บ่ค่อยมีคลิปอิหยังมาเนาะค่ะเนาะ ที่มาทักทายกัน แม่ลำดวนก็เปิด 1 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ 45 นาทีทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ขอให้ได้เฮ็ดเรียวเฮ็ดสตรีมบ่น้อ เป็นจั่งใดน้อ อันคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ขอให้นอนหลับฝันดี รักๆกอดๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ ทุกวันอังคารของอาทิตย์ แล้วก็วันพฤหัสของอาทิตย์ แล้วก็วันเสาร์ ขอบคุณกับดาวประสิทธิภาพเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็สิขออนุญาตปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตปิดบ้าน เพื่อคืนเวลาให้ได้หมวกน้อยมา ลืมซื้อหมวกน้อยมาฝากคุณยายอีกเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวจังหวัดกาญ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ คุณคำปุน ว่าซั่น สวัสดีค่ะ คุณแม่เตรียมจิต ก็ว่าได้เนาะค่ะ คุณแม่ รุ่นที่เก่งที่มีความอดทนเนาะค่ะเนาะ จนนั้น คุณแม่เตรียมจิต สวัสดีคุณยายขาวเนาะค่ะเนาะ จากคุณแม่ลำพองเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นเห็นแม่ลำพองเต้น โอ้ย แม่ลำพอง จัดไปเด้อแม่ลำพอง คุณคำปุน แม่ลำพองก็สวัสดีแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ อ่านบ่ทันสองคอมเมนต์ ภาพชัดเสียงชัด คนก็สวยขึ้น วันนี้ขอบคุณค่ะยายก้อนเนาะค่ะเนาะ รักๆ กอดๆ ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ จริงๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ถามข่าว ได้ถามข่าวกัน คันเห็นแบบนี้ก็จะได้รู้ว่า สมัยก่อนก็ใช้แต่โทรศัพท์ อันนี้เห็นหน้าเห็น กินข้าวแลงแล้วบ่ ได้หยังกิน คิดถึงน้องซูโม่ ว่าซั่นน้องนกว่า คิดถึงน้อง ก็ทักทายกันได้นะคะ มาเปิดบ้านยืนยันตัวตน มาเปิดบ้าน ตีกลองชัยคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไชโยโห่ฮิ้วนำเพิ่น ได้น้อยได้หลายก็ดีใจเนาะค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะคุณเตียง กะปานว่าสายหนังเนาะน้องนกเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อเนาะค่ะเนาะ คิดถึงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะลำพอง รักทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ ส่งหัวใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อยากกอดเนาะค่ะเนาะ ได้อันเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นว่าจั่งใดนี่ล่ะยาย อยู่บ้านนั่นแหละ จะมาอะไรเนาะค่ะเนาะ ลายตา ลายตา ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆ น้องๆ ไปเที่ยวคือเพิ่นอยู่เด้พี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะ ขอให้เฮงๆ เนาะค่ะเนาะ เฮงๆ เก่งๆ เนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่กับหลานน้อย ถ้าบ่เป็นปีใหม่สงกรานต์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไป ก็อย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันอังคาร วันอังคารทั้งวันเลยค่ะวันนี้ หลายหนาวหน่อย ก็อยู่แต่ละจังหวัดเนาะค่ะเนาะ บางจังหวัดเพิ่นก็หนาว หนาว หนาว เพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นทาง สวัสดีค่ะ สวัสดีมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ ไม่มากรุงเทพฯ ไม่มาตากอากาศคือพี่คำปุนเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่หนาวเท่า รักๆกอดๆไปด้วยกันนะคะทุกท่าน เจ้าใช้ใส่ตัว68เนาะค่ะเนาะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จเนาะค่ะเนาะในปีนี้เนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันเนาะค่ะเนาะอยู่แต่กับหลานหน่อย ถ้าบ่เป็นปีใหม่สงกรานต์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไปก็อยาก ว่าสิเข้าไปหาแม่ลำพองอีกหาบ่พ้อเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงหลานกันโทรศัพท์ก็เป็น